สวัสดีท่านผู้ชมพบกันอีกครั้งนะครับทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะคุณผู้ชมนะมาถึงแล้วนะที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ วันนี้แอดมินก็เดินทางมา55 นาทีนะท่านผู้ชมเนาะจากบ้านแอดมินมาเนาะ ทางเข้าก็เป็นดินทรายนะท่านผู้ชม แอดมินก็ขี่รถไถลเกือบลงข้างทางนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับวันนี้เนาะ นี่คือบรรยากาศช่วงเช้านะคุณผู้ชมเนาะแอดมินเดินทางมาจากบ้านก็ 8:05 น.นะคุณผู้ชมมาถึงที่นี่ ก็เป็นเวลา 9 นาฬิกาหรือ 9 โมงเช้านั่นเองนะคุณผู้ชมสำหรับวันในวันนี้เนาะ เลขไหนเนาะขายดีงวดนี้
บ่ทันรู้เลยค่ะ เพราะว่าพ่วงมาค่ะ
เหรอ คนมาเยอะหรือยังเช้านี้
มาไปแล้วรถตู้คันหนึ่ง
เหรอมาจากไหนครับ
มาจากโคราชเหรอ
ก็มาจากโคราช เขาได้อะไร
เห็นเขามาซื้อ52เลยล่ะ
52บอก
จ้ะ
สงสัยเขาได้52เนาะ
ไปถามลูกหมานะ
<laughs>
ถาม
เราเข้ามาไหว้หลวงปู่สวงกันก่อนนะคุณผู้ชมเนาะก่อนที่เราจะเข้าไป ขอตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยววันนี้ จะมาดูนะท่านผู้ชมเนาะเราจะไปไหว้หลวงปู่สวงฝั่งโน้นกันนะท่านผู้ชม ได้ตัวเลขกันหรือยังครับนี่ มาจากไหนกันครับ
ได้จากเสี่ยงเซียมซี
มาจากไหนกันเอ่ย
สระบุรี
สระบุรีครับ
มาสระบุรีโอ้มาอย่างไกลเลย
เป็นผู้หญิงขึ้นไปไหว้ได้ไหม
ได้ครับ เสียงเซียมซีได้เลขอะไรเอ่ย
อ๋อ ยังไม่ขอบอก
<laughs> ยังไม่ขอบอก
เดี๋ยวมันเพี้ยน
มาครั้งแรกหรือยังไง
โอ้มาครั้งแรกครับเพราะว่าได้ยิน
ครั้งแรก
รู้จัก ชื่อเสียงของท่านมานานเป็นสิบสิบ นับสิบสิบปีแล้ว
เคยดูช่องผมไหมนี่
ผมดูใน YouTube อ่ะ
ไม่รู้
<laughs> ช่องเลขเด็ดจัดให้กับช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงเคยดูไหม
โอ้โหไม่เคยดูนะ เออ
ฝากเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับช่องเลขเด็ดคนดวง
ละ
ช่องเลขเด็ดอ๋อ
เฮงเนาะ
แล้ว
ผมไม่ถูกทุกงวดนะ
งวด แล้ว
มีส่วนน้อยที่สุดที่จะไม่ถูก งวดที่แล้วก็ให้ถูก97อ่ะ
สาธุสาธุแล้วงวดนี้นะครับ
<laughs> งวดนี้ผมเพิ่งมาทำเนี่ยเพราะว่าผมทำอยู่4ช่องคนเดียวน่ะ
ครับ
<laughs>
พี่คนที่นี่ปะ
คนนุ่นครับอยู่ผมอยู่ทับทันอำเภอสังขะ
สังขะจังหวัดอะไรสุรินทร์
ครับ
อ๋อ อืม
ลองกดเข้าไปดูนะกดเข้าไปติดตามฝากช่องด้วยนะครับ
ครับ คนดวงเฮง
เลขเด็ดคนดวงเฮง
เลขเด็ดคนเลขเด็ดคนดวงเฮงโอเคครับ
ครับ
เออ
<laughs> ครับขอบคุณ
เดี๋ยวให้พี่ ถ่ายรูปคู่ให้บ้าง
โอ้
ถ่าย
ไม่รบกวนเขาแล้วอันนี้ไม่เอาเดี๋ยวคนอื่น
ฮะ ได้ไหม
ไม่เอาไม่
ให้ถ่ายให้รูปหนูไป
ไอ้อาลีเดี๋ยวคนอื่นดีกว่าไม่เป็นไรขอบคุณมากขอบคุณมากครับไม่รบกวนไม่รบกวน
<laughs> ครับครับครับ
ครับครับ
เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับ ตัวเลขในวันนี้นะครับเราก็จะมา ขอพรจากหลวงปู่สวงกันก่อนนะท่านผู้ชม เมื่อสักครู่นี้ ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะก็มาจากสระบุรีนะท่านผู้ชมเนาะเข้ามาที่นี่ครั้งแรกนะท่านผู้ชม ส่วนแอดมินก็จะมาทำข่าวที่นี่เรื่อยๆนะท่านผู้ชมเนาะ เช้านี้ก็อากาศค่อนข้างเย็นนิดนึงนะท่านผู้ชม19องศาเนาะ ก็เย็นนิดๆนะท่านผู้ชมเนาะ ขี่รถมาก็มีบางช่วงที่หนาวๆบ้างนะท่านผู้ชม แต่แอดมินก็จะมา จุดธูปขอพรเอาน้ำแดงให้หลวงปู่สวงกันก่อนนะท่านผู้ชม สำหรับในคราวนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ จุดธูปขอพรกับหลวงปู่สวงกันก่อนนะท่านผู้ชมเนาะสักครู่เดียว วันนี้แอดมินวินเดี่ยวนะท่านผู้ชมเพราะว่าลูกชายก็ไม่ได้มาเนาะวันนี้เนาะ
รูปตรงไหนรูปไปฮะ
เดี๋ยวมาดูนะท่านผู้ชมว่าวันนี้ เขาจะได้ตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับสำหรับวันนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูว่า ตัวเลข เขาจะได้ตัวไหนกันนะท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูพร้อมกันนะครับ เห็นไหม
เออ
ผมเห็นตัวหนึ่ง
<laughs>
ไม่ผมเห็นตัวหนึ่งนะ อันนี้ตามความรู้สึกผมเนาะ
ไหน
เออ
ชี้ให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูด้วย
เออผมเห็นเป็นเลข
แป้งหนูมันน้อยไปปะ
อันนี้คุยได้เนาะคุยได้เนาะ
คุยได้
ผมเห็นเป็นเลข7อะ
เดี๋ยวนะ เดินไปตรงนั้น
เลข7อาราบิกอะแต่ไม่รู้ตรงไหนนะผม
เลข ไหนชี้ดูชี้ดู
นะอันนี้ตามสายตาของผมนะ ฟืด ฟืด <laughs> ผมดูเป็นเลข7อะ
เจ็ดอะไร
ผมเห็นเลข7ตัวเดียวอะ
ต้องขออีกคู่ตัวนึงจะได้มีคู่
เนี่ยตรงนี้ผมก็มองเห็นเป็นเลข7อีกแล้วเนี่ย ความรู้สึกของผมนะจิต เอ๊ะ ไม่รู้นะ
ไหนตรงไหนลองชี้ดูสิ
คนอื่น เดี๋ยวนะ
เอามือชี้
ผมดูนะ เหมือนเลข7อะไรไปอีกแล้วเนี่ยฟืบฟืบเนี่ยอันนี้ของผมนะความรู้สึกของผมอันนี้มันแบบนั้น
ผมก็มองเห็นเลข7เหมือนกัน7อะไรครับ
เออ มันเป็นเลข7ตัวเดียว เลยลืม
76ไหม
ไม่แน่ ผมดูนะ
76 หรือ74
นี่ผมดูนะมันเอาเริ่มดูมันเริ่มเป็นอย่างนี้3ไหมเนี่ย3ไหมเนี่ย เดี๋ยวมีปากกาไหมมีปากกาไหมขออนุญาต
ไม่มี
เดี๋ยวนะ
เอาไม้ชี้ก็ได้ครับ
ขออนุญาต ดูนะ
ไหนมาดูนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเขาจะชี้ตัวเลขให้ดูนะครับ
อัน นี้ ไม่อย่าเพิ่งเชื่อกันนะอันนี้ตามความรู้สึกของผมเองเนาะ
ครับ
ในความรู้สึกของผมมันเหมือนจะเป็นอย่างเนี้ย วาวมาอย่างเงี้ย เนี่ยครับอันนี้เลข3นะครับผมจะมองเป็นเลข 3ทำให้ผมมองว่าเป็นเลข3เอาใหม่นะครับเนี่ยความรู้สึกของผม
ครับ
มันจะประมาณนี้นี่ ผมนะ แล้วทีนี้ เนี่ยมันเหมือนเลข7อาราบิกอะ
37ป่ะ
แล้วถ้าเกิดมองเป็น3ตัวตัวนี้ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร ถ้าเกิดจะมองเป็น3ตัวผม อะไรวะเนี่ยเดี๋ยว37 376เหรอ หรือเลข8เนี่ยเลข8ตัวเล็กๆเนี่ย
ใช่ไหม
แต่หนูเห็นเนี่ยของหนูตรงนี้หนูเห็นแต่แปด
อ่ะพี่มันเห็นผมไหม
378บอก
ไม่อันนี้ผมดูถ้าเกิดดูตัวนี้เหมือน
เนี่ยแปด
เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูคนละข้างก่อน
เลข6 แต่เลขเนี้ยมันเหมือนเลข8ตัวเล็กๆอ่ะ
แล้วค่อยไปดูฝั่งนู้น
หรือ6หรือ8เนี่ย
เอามาดูช่วยกันสิ
ดูนะอันนี้6หรือ8ครับเนี่ย อันนี้ดูไปดูมาก็คล้าย8อ่ะ
<laughs>
เนี่ย โอ้แล้วแต่เนาะ
แล้วแต่ดวงคน
เนี่ยดูอันนี้ตามความรู้ผมไม่เคย มีความรู้สึกอย่างนี้ผมไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้นะ เนี่ย ดูไปดูมาตรงนี้ดูไปดูมา คล้ายๆเลข6บ้าง
อืม
ดูไปดูมาคล้ายๆเลข8บ้างเนี่ย
อืม
ดูไปดูมาคล้ายๆเลข7บ้างนะตอนนี้เลข7อาราบิกตัวเล็กอ่ะพี่ดูนะเนี่ยสมมติมากินมันก็7
ครับ อืม
ไม่รู้นะ
ตามความรู้สึกเห็นเป็นเลขอะไร
ตามความรู้สึก
สามตัวครับ
ถ้า3ตัว ถ้า3ตัวเลยเหรอ
ครับ
ไม่บอกได้ไหม
ต้องบอก
ต้องบอกเนาะ
เพราะท่านผู้ชมทางบ้านเขาก็รอฟังอยู่
ผมมองเห็นมันเหมือนมีเลข7เลข8มั่งเลข3มั่งอะไรประมาณนี้แหละครับ
<laughs> มี 7 มี 8มี3มี 6 ใช่ไหม
เลข 6 บ้าง มีเลข 6 บ้างครับ
อืม
เนี่ยตัวนี้แล้วผมเหมือน
เห็นอยู่กี่ตัวครับ
ผมเท่าที่ผมเห็นผมตามสายตาผมเนี่ยเหมือนผมไม่เคย อันนี้ที่ไหนเลยนะ
ครับ
แล้วผมก็ไม่เคยเชื่อ ไม่เคยเชื่อไม่เคยลองไม่เคยอะไรสักอย่างเลยนะนี่คือครั้งแรกในชีวิตครับเนี่ยลองมาลูบๆดูเนี่ยหลัง
อืม
หลวงปู่สวงครับ
ครับ นั่นแหละเห็นเลขเป็นเลขตัวไหนเอาท่านผู้ชมเขาจะได้อยากฟังด้วย
มีตัวแรกที่ผมเห็นก็เป็นเลข7ตัวที่2ผมมองเข้ามามันคล้ายๆเลข3
อืม
ตัวที่3มาที่แรกผมมองเป็นเลข8คล้ายๆเลข6นี่แหละ3-4ตัวเนี่ยแหละครับ
738หรือ736อย่างนี้ใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละครับ ประมาณนั้นแหละครับ
738 736 นะท่านผู้ชมเนาะก็อย่าลืมเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยในงวดประจำวันที่16กุมภาพันธ์2564นะครับท่านผู้ชมเนาะคุณกำลังอยู่กับเรา
หรือ 738หรือ 378 อะไรประมาณนี้ หวยออกวันที่เท่าไหร่พี่หวยออกวันที่เท่าไหร่นะ
วันที่16
เอ๊ะบางคนเขาบอกว่าออกวันที่17มันยังไงเว้ย เดี๋ยวนะ17
ก็นี่แหละ 16 17นี่แหละเดี๋ยว
นะ แล้วนะ
16
ถึงเวลามันก็ออกเองแหละ
โอเคกลางเดือนนี่แหละเนาะ
<laughs>
<laughs> เอ๊ะผมไม่เคย ไม่รู้นะ
นี่แต่อันนี้หนูเห็นเป็น4 4กับ8อ่ะ
นะ
ไหนมาดูฝั่งนี้ มาดูด้วยกันนะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวมาดู
นะ
อันนี้ 8
ในสี่ตรงไหนครับ
อืม
เนี่ยเล็กๆเนี่ย
ลองชี้ให้ดู สี่เล็กๆใช่ไหม
เล็กเนี่ย
เออ
ในเลขแปดอยู่ตรงไหนครับ
เล็กเนี่ย เนี่ย
แปดอยู่บนเลขสี่ป่ะ
อ่า
8448ใช่ไหม
อ่า
8448นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขเนาะ
ก็นี่เหมือน0ก็ได้840
อืม
840ป่ะ
อ่า
840หรือ048ก็ได้นะท่านผู้ชมเนาะเก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชม
อ่า หรือไม่ก็040
040
อืม
040หรือ048ใช่ไหม
048ก็ได้840หรือ 040
840 048หรือ040 ก็ได้นะท่านผู้ชม
อ่า แต่หนูเห็นเป็นเลข4ชัดเลยเนี่ย
อ๋อตอนนั้นเลข4เนาะ
อ่า
อันที่ติดกันเหมือน0เหมือน8จริงๆแหละ
เนาะ
ครับ
อันนี้ก็8ได้อันนี้ก็0 0นี่เพิ่งมาเห็นเมื่อกี้
ครับ เป็นทีหลังใช่ไหม
เห็นทีหลัง840เดี๋ยวไปจดไว้ก่อน
840หรือ040นะท่านผู้ชมเนาะ ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยเนาะ
ไปจำไว้ก่อน
พี่สระน้ำนี้ตั้งแต่หลวงปู่เลยเนาะ
ตั้งแต่หลวงปู่เลยครับตรงนั้น
ตั้งแต่หลวงปู่เลยเราสามารถลงไปล้างมืออะไรได้ไหม
ได้ครับ
อ๋อ โอ้ลูกนี้เอาหอยมาปล่อยนี่ดีแล้วนี้
<laughs> เอาเต่าอะไรมาปล่อยก็ได้
ลูกนี้ผม ลูกนี้ผมเอาหอยมาปล่อยตรงนี้ซะดีแล้วเนี่ย
นี่นะท่านผู้ชมเนาะที่ ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะที่มาจากสระบุรีใช่ไหมครับ
เอาให้สระบุรีครับ
สระบุรีนะครับที่เข้ามาเนาะ
มาครั้งแรก มาครั้งแรกเลยครับ
เข้ามาครั้งแรกนะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขที่ เห็นนะท่านผู้ชมเนาะ
ผมเห็นมันมีเลขอยู่4ตัว มี7มี3มี8มี6อะไรประมาณนี้แหละครับ <laughs> เราไปพิจารณาดูเนาะ <laughs> คือจริงผมไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้นะแต่บังเอิญมันคล้ายๆมันขึ้นแบบนั้น
ครับครับ <laughs>
ลองไปพิจารณาดูครับ
ก็คือมองเห็นอย่างนั้นเนาะ
เดี๋ยวผมก็ มีแผงลอตเตอรี่อยู่เดี๋ยวออกไปก็จะลองไปซ้อหาดูเหมือนกัน
ครับ <laughs>
ครับครับ
โอเคครับ
ครับ ครับพี่
ครับสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ